ดีครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ตัวนี้วันนี้ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อนๆนะ ก็ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ เพื่อนหลายท่านเห็น โลโก้ตัวนี้นะ Pentium Dual Core นะครับ Pentium Dual Core สเปค ค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่า อันนี้ลูกค้ามาให้ซ่อมนะครับก็เขาบอกว่าเออช่วยทำให้มันทำงานได้หน่อยนะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันดังแก๊กแก๊กแก๊กแล้วมันไม่ทำงานเลยนะครับ นะครับผมก็พิจารณาบอกอ๋อสเปคมันไม่เยอะนะครับก็เลยจะดูว่า มันพอจะ เพิ่มเติมอะไรได้ไหมคุ้มไหมที่จะซ่อมนะครับอันนี้ก็เปลี่ยน SSD ให้นะครับ นะครับแล้วก็พอดีไปหาแรมเจอก็ใส่แรมให้ด้วยนะครับแรมเป็น ดี ดี อาร์ ทู นะครับสองกิกนะครับ <laughs> ของเดิมมันเป็นหนึ่งกิกนะครับคือมันมีคู่เดียวห้าหนึ่งสอง สองตัวนะครับ เอ่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นห้าหนึ่งสอง สองตัวนี่นะครับ เห็นไหมครับคลิกก็นะครับก็เร็วอยู่นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ผมไม่มีแรมเลยนะครับนี่นะครับก็ แต่ตัวนี้นะครับนะครับ มีความร้อนนะครับมีความร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คความร้อนกันดู ว่า อ่าอันนี้ผมติดซิลิโคนใหม่ให้แล้วนะฮะอันนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ ตอนแรกมันจะอยู่สตาร์ทนี่เจ็ดแปดสิบเลยนะตัวเนี้ย แปดสิบมีเก้าสิบก็มีนะ นะครับสิบสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะนะครับ นะครับ ขอ speed หนึ่งจุดแปด เลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นระดับ แปดสิบ เก้าสิบ นี่เครื่องมันจะ ค้างๆนะครับอ่าค้างๆ ถ้าลูกค้าไปคลิกๆซ้ำๆเนี่ยมันมันจะคำสั่งมันจะค้างนะครับมันจะเออๆได้นะครับตัวนี้ ผมเลยจำเป็นต้อง ปรับปรับนิดนึงแต่ปรับแต่งนิดนึงนะครับอันนี้คือไม่เป็นไรแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนผม test อ่ะเนี่ยผมเดี๋ยวนะ นี่นะครับมาดูข้างใต้นี่นะครับข้างใต้ตัวนี้ผมเอาออกมาล้างหมดนะครับแล้วก็แกะเปลี่ยนซิลิโคนให้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับ นี่นะครับ อันนี้แรมผมเพิ่มให้สองตัวเพราะว่าของลูกค้านี่รู้สึกจะเป็นหนึ่งนี่นะครับฮาร์ดดิสก์เดิม นะครับแล้วก็แรมครึ่งกิกสองตัว นี่นะครึ่งกิกเป็นยังไงบางคนไม่ไม่รู้จักแรมครึ่งกิก แรมห้าหนึ่งสองสมัยก่อนนี่นะตัวนี้ นี่นะครับ นี่ของเดิม นี่นะครับเห็นไหมห้าหนึ่งสองเนี่ย พี ซี สองนี่นะครับ คือจริงๆมันก็เครื่องนะครับมันก็มันเหมือนกันแล้วครับโน้ตบุ๊กแต่ว่าเพียงแค่ฮาร์ดแวร์เปลี่ยนไปนะครับ โครงสร้างมันเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับจับดูนะครับตัวนี้ มันก็จะร้อนนะครับตัวนี้ ซี พี ยู นะครับ เนี่ย ซี พี ยู นะครับ หลักการทำงานของโน้ตบุ๊กนะครับ การระบายความร้อนนะครับนะครับจะเป็นท่อวางที่ตัวชิป ซี พี ยู นะครับ ท่ออะไรฮะ นี่ฮะท่อ ท่อไปตัวนี้เป็นทองแดงเลยนะ ท่อไปทองแดงตัวนี้เป็นการ์ดจอนะเป็นการ์ดจอ การ์ดจอ onboard นะตัวนี้ onboard นะครับเป็นชิป onboard นะครับ ทำงานได้ดีนะในชิปแรมนะเพื่อนๆเห็นไหม หลักการทำงานนะครับก็คือจะเป็นท่อส่งนะท่อนะครับแล้วก็มีพัดลมนะครับ ตัวนี้เอาออกมาล้างเป่าฝุ่นแล้วนะอันนี้ก็คือ เปลี่ยน เอ เอส ดี เอ เอส ดี ตรงนี้ นะครับ เอ เอส ดี มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเพราะว่าเป็น เอ เอส ดี นะครับจะร้อนช่วงตรงนี้นะ นะครับพอร้อนแล้วจะเออเลยนะครับแล้วการระบายความร้อนตัวนี้ผมเปลี่ยนซิลิโคนใหม่ซิลิโคนเดิมนี่แข็งเป๊กนะครับ แข็งเป๊กเลย นะครับอันนี้ผมก็ต้องผมดูแล้วนะครับตอนผม test นี่มันไม่เป็นไรนะครับความร้อนได้ประมาณนี้ นี่นะผมก็เซาะร่องให้นิดนึงนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรรองอยู่นะ นะครับก็คือประมาณนี้แหละช่องว่างให้มีลมเข้านะครับ ก็จะวางตะแกรง ใส่อยู่นะ นี่นะครับก็จะวางประมาณนี้ผมเจาะรูเนี่ยรูที่ผม เสาะนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดแล้วก็วางตะแกรง วางตะแกรงปิดช่องนี้อีกทีหนึ่งด้านในนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้ ให้มีลมระบายนะช่วงนี้ตอนที่ผมไม่ซ้อนนี่มันจะ เป็นรูตันอย่างเงี้ยเป็นคือเป็นนะครับเป็นแบบ ไม่มีช่องลมนะครับอะไรอย่างนี้จะวางตรงนี้นะ นะครับแล้วก็วางในส่วนของช่วง ซี พี ยู นิดนึง ให้ระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวจะดูว่าโอเคไหมคือตัวนี้ถ้าอุณหภูมิถึงประมาณเก้าสิบนี่จะ รวนๆเลยนะเครื่องนะครับการทำงานนะครับแต่อันนี้ผมก็ปลันเปิดยาวๆเลยเห็นไหมครับ อุณหภูมิพอพอหงายขึ้นเห็นไหมอุณหภูมิเห็นไหม นี่ฮะแค่นี้เห็นไหมครับ นี่พอคว่ำลงนี่ถ้าหงายอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันจะต่ำเลยนะครับเห็นไหม มันมีผลเยอะนะสำหรับโน้ตบุ๊กนะเพื่อนๆนะนี่ ถ้าคว่ำลงเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับตัวนี้ผ่านช่องตัวนี้เองนะครับ ช่องตัวนี้ตัวนี้ผมก็เป่าระบายของผมก็เอาลมเป่านะครับเป่าช่องนะเพื่อที่จะให้มันไม่ตันนะ ก็คือให้มันออกได้ง่ายนะตัวนี้ผมก็ออกมาล้างให้ลูกค้าแล้วนะเป่าทำความสะอาดนะเอาออกทั้งชุดเลยทั้งแผงนะ นี่นะครับ การทำงานนะครับ ตอนที่เราคว่ำลงมันหกสิบกว่าใช่ไหมฮะอ่าอันนี้หงายขึ้นเนี่ยมันก็เห็นไหมเย็นขึ้น เนี่ยเห็นไหมห้าสิบกว่า สี่สิบกว่าห้าสิบนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ก็รับนะครับ รับทำนะครับ รับทำนะครับ ถ้าร้อน ถ้ามันทำงานไม่ได้เลยเนี่ย ผมก็จะไม่คิดตังค์ลูกค้านะ กรณีเคสเนี้ยเดี๋ยวไปดูสเปคนะครับไปดูสเปค นี่ครับ นะครับไปดูสเปคว่าอ่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ Pentium Dual Core นะครับ แรมสองกิกเห็นไหมนี่สเปคนะ Pentium Dual Core Pentium Dual Core เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่านี่นะ Core Speed หนึ่งแปด มันเป็นตัวนู้นนะครับ Core ทู Duo นะครับ รุ่น Core ทู Duo นะเพื่อนนะ รุ่นนู้นเลยนะครับ ประมาณนั้นเลย เก่าค่อนข้างจะเก่าเห็นไหม พอพอคว่ำลงอ่ะ เพื่อนๆดูอุณหภูมินะ เห็นไหมมีผลนะ เอ่อพอพอพอคว่ำตัวนี่นี่ลงอ่ะซิงลงอ่ะเห็นไหมครับ นี่คือหลักการทำงานนะครับของของอุปกรณ์นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กเราก็ต้องอ่าในเรื่องของการระบายความร้อนต้องต้องให้มันดีนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้แหละผมแกะออกนะครับ ร้อนมากครับร้อนมาก คือการดึงความร้อนเนี่ย เขาจะใช้หลักการของท่อนะครับ ด้านตรงนี้นี่แป๊บตรงนี้มันเป็นท่อนะอ่าทองแดงเนี่ยเป็นท่อทองแดงนะครับ ท่อทองแดง ตัวพัดลมเนี่ยจะหมุนนะครับ หมุนเพื่อระบายความร้อนนะครับ เพื่อระบายความร้อน มันทำงานยังไงหลักการทำงานของมันก็คืออ่า ระบายความร้อนให้ความร้อนออกผ่านตัวเนี่ยครับโอ้ถ้าจับสัมผัสตรงนี้จะมีความร้อนเลยนะครับ ท่อตรงนี้จะเป็นฟินนะครับฟินเป็นนะครับ เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนมันคล้ายๆหม้อน้ำนะครับ ทีนี้อากาศนะครับ อากาศ ด้านในร้อนครับ อากาศร้อนเนี่ยจะดันออกมาลอยออกมา ลอยออกมานะครับ แล้วก็ ผ่านการระบายจากตัวนี้นะครับ ซิงค์มีสองอันนะครับ ความร้อนจะออกจากตรงนี้ แล้วก็มันจะออกมาตามท่อนี้นี่ความร้อนก็จะออกมาตามท่อนี้นี่นี่นะครับ วนอยู่ในนี้ อ่าลมเย็นลมเย็นก็จะหมุนเวียนเข้าไปนะครับ นะครับ นะพอร้อนขึ้นนะครับ แล้วลมเย็นมาจากไหน คือมันไม่มีลมเย็นเข้าไปนะเพื่อนนะ มันแค่ระบายความร้อนออกอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะครับน้อยมาก มันไม่เหมือน ซี พี ยู นะ นะครับ อืม การออกแบบของเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะ คือ ถ้าผมถ้ามุมมองผมถ้าผมออกแบบโน้ตบุ๊กอ่ะ อ่าถ้าผมวางตัวเนี้ยสองตัวผมจะวางเป็น อย่างเงี้ยแต่ผมจะวางหลัง ซี พี ยู นะครับแต่มันคงไม่สะดวกนะคือคือวางให้มันข้างๆคือให้มันเป่าเป่า ซี พี ยู ดันทะลุมาอย่างนี้นะครับ อ่ายกตัวอย่างนะ อันนี้มุมมองผมนะ ผมมองว่าสมมติ ซี พี ยู ตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็น sink เนี่ยมันน่าจะอยู่หลัง ซี พี ยู แล้วเป่าออกมา ว่ามันน่าจะเย็นกว่านะ ว่ากันไปเนาะ วิศวะเขาก็ออกแบบมาดี แต่ว่ามุมมองของผม ผมมองอย่างนี้นะ นะครับ อันนี้ แต่นี้นี่ผมก็ติดซิลิโคนใหม่แล้วนะครับ นะครับ ผมก็จัดการได้แล้วนะครับ นี่ onboard คือ onboard อ่ะ มันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ซี พี ยู จะค่อนข้างร้อนกว่าด้วยซ้ำนะ ตัวนี้การ์ดจอแยก ถ้ามีการ์ดจอตัวนี้นี่ รุ่นนี้นี่ใช้งานไม่ได้เลย ส่วนมากจะพังนะครับ เพราะว่าบอร์ดพังบอร์ดร้อนแล้วนี่ นี่นะครับหงายขึ้นเพื่อนจะเห็นเลยนะว่าเป็นไง ชัดนะฮะ นะนะครับ ความร้อนจะต่างกันเลยนะนะครับ หลักการหลักการ นะครับ คือมันไม่มี อะไรเป่าระบายความร้อนออกนะครับ คือ มันจะอาศัยแรงลมที่ที่ตัวนี้ดูดออกแล้วมันดึง มันก็จะมีแรงดึงดึงลมนะดึงลมเข้าตามช่องเนี้ย ตามช่องเนี้ยเพื่อนๆ เออจะว่าไม่ไม่ไม่มีลมเป่าก็มันมันก็คงจะเป็นเขาใช้หลักการนี้ครับ คือมันจะดึงลมเข้าในช่องนี้นะครับ ลม ลมจากรอบนอกของตัว อ่าโน้ตบุ๊กนะครับ อยู่ในบริเวณที่เราวางนั่นเองนะครับ ก็จะได้อานิสงส์ลมตรงนี้มานะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับซ่อมประกอบคอมนะอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรี อันนี้ก็มีน้องเอามาวางไว้ อันนี้บอร์ดเสียนะสั่งบอร์ดมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะสองวัน นะครับ ระบบน้ำเปิดนะผมมีนะครับทั้งน้ำเปิดน้ำปิดนะผมรับทำหมดเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะนี่นะครับ นี่ครับระบบน้ำเปิดน้ำปิด เน้นคุณภาพนะ บอกไว้เลยนะครับ คัดเกรดนะครับ อุปกรณ์ปั๊มผมจะสั่งที่มันล้างได้เท่านั้นครับปั๊ม นะครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนน้ำยาให้ลูกค้าเลยนะครับ เปลี่ยนเหมือนของใหม่เลย เกรดน้ำยานี่เป็นของน้ำน้ำเปิดเลยนะนะครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะโอเค เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ อันนี้ผมจะ เอากระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดติดให้ลูกค้าก่อนนะครับเพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ